อันนี้ร้อยทั้งร้อยนะพี่น้องถ้าพี่พี่น้องบ่ทันได้สวงบ่ทันได้สร้างเนี่ย แค่แก้วเดียวเท่านั้น คนเมาค้าง เมาบ่สร้างมาลองสูตรนี่ ตาซืนหมอกกอก <laughs> สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ คลิปนี้ดีสำหรับนักดื่มบ่ว่าสิคออ่อนคอแก่คอแข็งเอียงก็แล้วแต่นะพี่น้องนะ คนมักดื่มแบบบ่รู้จักปริมาณตนนะพี่น้องกินตะพึดตะพื้อ <laughs> บ่บรรยะบรรยัง <laughs> แล้วตื่นยามมื้อเช้ามาก็สิรู้สึกว่าเวียนหัวปวดหัวสีอ้วกสีอาเจียนอีหยังก็แล้วแต่อาแล้วแต่อาการของแต่ละคน หรือบางคนก็สิเมื่อยสิเพลียสิอ่อนปวกเปียกไปเบิดนอนก็บ่อยากลุกบ่อยากตื่น นั่นคือผลพวงที่ที่เจ้ากินหลายโพด <laughs> กินกินเยอะเกินไปคือว่านั่นแหละพี่น้องนะร่างกายมันก็สิไปตามสภาพ อายุหน่อยอายุหลายถ้าอายุหลายแน่นี่ก็ถ้าถ้าคอบ่แข็งอีหลีก็สิโม <laughs> อ่อนแอแลเมื่อเจ้าเฮ็ดให้มันเป็นจังสั้นแล้ว บัดที่นี่เฮามาหาวิธีแก้แบบง่ายๆ แบบภูมิปัญญาแบบบ่ต้องไปเสียตังค์แบบแบบสะดวกสุดเลยแหละนะพี่น้องนะ <laughs> ชนิดที่ว่าไอ้ที่ปวดหัวอยู่เวียนหัวอยู่อ่อนเพลียอยู่ หรือว่าสีอ้วกสีอาเจียนอยู่จังซี่แบบสดชื่นกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีเลยนะพี่น้องนะร่างกายของเขาเนี่ย <laughs> ง่ายง่ายแม่นอีหยังล่ะก็ต้องนำมาเบิ่งนั่นล่ะมีสามอย่างที่สิให้นักดื่มแบบคออ่อนน่ะนะเอามาแก้นะพี่น้องนะแต่มีอย่างแน่เบิ่งมีเกลือนี่เกลือนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า นี่น้ำเปล่าซื่อๆนะครับ แล้วก็น้ำร้อน อันนี้น้ำร้อนนะครับรู้แล้วสามอย่างมาเบิ่งวิธีทำ <laughs> อันดับแรกให้เทน้ำเปล่าใส่แก้วนะครับแก้วประมาณหนึ่งแก้วกาแฟบ้านเขานะพี่น้องนะครึ่งครึ่งถ้วยกาแฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนะครับ นี่น้ำร้อนนะครับก็ให้ประมาณเต็มแก้วพอดีอะน้ำร้อนบวกน้ำเย็นนะครับหนึ่งถ้วยกาแฟหนึ่งแก้วกาแฟ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดๆประมาณอย่างซี่นะครับ เกลือไม่ต้องเอาเยอะนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ชงแล้วก็คนให้มันละลายนะครับ คนให้มันละลายซื่อๆเนี่ยนี่เห็นบ่น้ำเย็นครึ่งหนึ่งน้ำร้อนครึ่งหนึ่งบวกเกลือนิดนึงแล้วก็คนแล้วก็กินเท่านี้นะพี่น้องเท่านี้เองโอ้มันห่อน มันสิออกเค็มๆเท่านั้นเอง ง่ายนิดเดียว อันนี้ร้อยทั้งร้อยนะพี่น้องถ้าพี่พี่น้องบ่ทันได้สวงบ่ทันได้สร้างเนี่ย แค่แก้วเดียวเท่านั้นบ่เกินห้านาทีเจ็ดนาทีเท่านั้นน่ะทุกอย่างร่างกายนี่สดชื่นใครเหมือนกับแบบว่า ลืมไปเลยว่าเฮากินมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่กินหนัก แต่ว่าอันนี้มาหายมิดซีรีเลยอีหลีลองเบิ่งบ่เสียสูตรง่ายๆทำให้ร่างกายสดชื่น แบบทันตาเห็นเลยนะพี่น้องบ่ต้องแล่นหาบ่ต้องแล่นซื้อในบ้านทุกบ้านทุกหลังคาเรือนมี <laughs> นะครับ แค่เฮาต้มน้ำหน่อยนึงก็เกลือกับน้ำเปล่าเท่านี้ จบไผเป็นตามที่ว่าก็ลองหามาทำมันบ่ยากดอก รับรองว่าตาซื่นหมอกกอก สวัสดีครับ